สบายดี มาฮอดร้านแลกเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้อง คนมาแลกกะบ่ปานใดเนาะ หรือว่าเพิ่นมาแลกก่อนเราแต่เช้า แดดแรงขนาดเลยพี่น้อง ร้านแลกเปลี่ยนเงินตรากะสิมีหน้าตาประมาณนี้เลย หนึ่งพันบาทสิได้เท่าใดเนาะมื้อนี้ เบิ่งก่อน
แลกเงินแล้วก็มาใส่น้ำมันก่อนเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้น้ำมันลิตรละเท่าใดเนาะ น้ำมันเรามาใส่ก็เป็นปั๊ม ปอ ตอ ทอ เป็นประมาณว่าของไทยเนาะพี่น้อง ปอ ตอ ทอ มื้อนี้เราใส่ห้าสิบพันกีบพี่น้อง มื้อนี้ก็ลิตรหนึ่งซาวสองพันสามร้อย ห้าสิบพันก็สิได้จักลิตรเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกัน ตัวเลขก็ไปไวๆเนาะ ห้าสิบพันนี่สิฮอดแล้ว สอง สองลิตรปลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ไปแลกเงินมาแล้วเนาะพี่น้อง หนึ่งพันบาท แลกได้หกแสนหกพันกีบพี่น้อง
โดย
ถือว่าเป็นเงินเฟ้อหนักในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้เนาะ คือคือตะกี้ค่ะน้องน้อยจับมา
จั่งว่า
หนึ่งพัน บาท ได้อยู่ สองแสนห้าสิบ พี่น้อง สองแสนแล้วก็อีกห้าสิบพันเนาะ ได้ส่ำนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะมันได้ส่ำนี้เลยพี่น้อง เงินได้หลายอยู่ แต่ว่าเราไปซื้อของมันก็ซื้อแพงคือเก่าหั้นนะ
เดือนนี้เหลือส่ำนี้แหละ <laughs> ต้องอยู่ให้รอด เอาตัวเกียวเก็บไว้
ไปตลาดนะพี่น้อง
อันเงิน
แป๊บเดียวก็เบิดแหละอิหยังก็แพง
เงินขึ้น เงินขึ้นหกแสนน่ะนะ ปีที่แล้วเนาะ มาแล้วมาขึ้นอีกตอนจะปีนี้หกแสนกีบ
แม่น คืออิหยังก็แพงแพงเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ของสอย น้ำมัน ค่าครองชีพทุกอย่างเลยบ่ว่าสิเป็นคำเนาะแล้วก็ค่าแนวอยู่แนวกินค่าซี้นหมูซี้นงัวซี้นอิหยังอยู่ในตลาดนี่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นผักหอมบั่วผักสลัดผักหั้นผักนี่คือราคาแพงเบิดเลยไผก็จ่มเนาะจ่มว่าไปตลาดนี่เงินห้าแสนกีบหรือว่าหกแสนหนึ่งพันบาทนี่ได้ของน้อยเดียวพี่น้องแล้วก็เบิดแล้วเนาะบัดนี้ผัดเงินเดือนพี่น้องเงินเดือนผู้ที่เพิ่นมีเงินเดือนว่าซั่นซะ
อืมแม่น
ก็สิมาเล่าสู่ฟังเนาะประสบการณ์จริงพี่น้องคืออันเงินเดือนนี่ถ้าว่าเรานี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารเนาะอยู่ลาวเงินเดือนอยู่ที่ พันสี่ร้อย บาทเนาะหรือว่า แปดแสน กีบก็คือกินอยู่นำเจ้าของร้านอาหารเนาะกินอยู่นำเพิ่นได้ แปดแสน แปดแสน กีบพี่น้อง
แล้วก็มีคนว่าว่าของนำเข้ามาจากไทยนี่เออราคาแพงก็แม่นอยู่เพิ่นว่าบัดแล้วผักหญ้าที่เพิ่นเอาไปขายตลาดนี่เป็นหยังคือขึ้นไปตามราคาเรตเงินบาทก็คือว่าเพิ่นเอามาปลูกเนาะเพิ่นก็ต้องได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ซึ่งปุ๋ยนี่ก็นำเข้ามาจากไทยคือกันแล้วก็เพิ่นก็ขายผักแล้วก็เอาไปซื้อข้าวซื้อปลากระป๋องซื้ออิหยังที่มันนำเข้ามาจากแต่ไทยหั้นแหละ
แม่น
ก็ขึ้นไปตามนั้นเลย
แล้วก็เงินเดือนอีกอย่างหนึ่งเนาะจะมีเงินเดือนอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินเดือนที่ว่าเรากินเองอยู่เองพี่น้องก็คือเงินเดือนล้านสามแสนกีบเนาะเงินเดือนนั้นก็เป็นเงินบาทประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทเงินเดือนนะเนาะคือกินเองอยู่เองค่าเช่าห้องแน่ค่าน้ำมันรถแน่พี่น้องบ่คุ้มกินเนาะคิดหนักเลยพี่น้องคนลาวเดี๋ยวนี้เนาะคิดแบบหัวสิแตกคันว่าคิดหลายหัวแตกคือแตกไปแล้วพี่น้องเครียด
โดย ขออภัยกับเสียงรถดังเด้อพี่น้องเฮาอยู่แคมทางเนาะกระแสดังตอนนี้โตเกียวเป็นจั่งใด
ตอนนี้หั้นมีกระแสที่ว่าโด่งดังที่สุดในลาวเลยพี่น้องในโลกโซเชียลเนาะบ่ฮู้ว่าดังไปฮอดต่างประเทศหรือบ่ก็คือกระแสที่ว่าคนลาวบ่นิยมไปเรียนกันแล้วพี่น้อง
เพราะว่าบ่มีเงินเรียน
เพราะว่าบ่มีเงินไปร่ำไปเรียนเรียนเรียนจบมาก็บ่มีอนาคตคือน้องโตเกียวนี่แหละพี่น้องเพราะว่าหยังเด้อเราสิมา
น้องน้องน้อยคือกัน
เว้าสู่ฟังก็คือน้องโตเกียวตอนเรียนเนาะเรียนประถมนี่พ่อแม่เพิ่นก็หาเงินมาเลี้ยงหาเงินก็พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาพี่น้องขายข้าวส่งลูกเรียนประถมบัดนี้พอน้องโตเกียวใหญ่เนาะเรียนมัธยมก็ได้ไปอั่นทำงานทำงานอยู่ไทยมาหาหาส่งตัวเองเรียนอยู่ลาวพี่น้องก็คันสิเว้าแล้วก็แบบล้มลุกคลุกคลานหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าหาเงินเรียนเองค่าใช้จ่ายก็ถือว่าหลายอยู่ใดสำหรับคนที่ว่าเราไปหาเรียนเองนะมันก็มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายพี่น้องแต่ละเดือนน่ะมีเก็บค่าหั้นค่านี้เนาะแบบว่าเฮ็ดให้คนทุกมื้อนี้น่ะเพิ่นบ่นิยมเรียนแล้วก็เรียนจบมาเพิ่นก็กระแสเนาะกระแสตอนนี้ก็คือเพิ่นว่าว่าเรียนจบมา บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำบ่มีงานรองรับพี่น้อง ถ้าว่าไปเรียนเด้ออันนี้คือจะเว้าเรื่องมหาลัยถ้าว่าจบมเจ็ดจบอันมัธยมก่อนเนาะ
อืม
ขนาดเรียนจบอันมัธยมนี่คือน้องโตเกียวนี่เนาะมเจ็ดพี่น้องหาเงินเรียนเองน้ำตาแบบแทบกระเด็นถ้าว่าไปเรียนมหาลัยนี่แฮ่งเบิดหลายพี่น้องเอ้ยบ่ไหว
พ่อแม่ก็ขายงัวขายควายหั้นแหละส่งเรียน
ขายงัวขายควายส่งลูกเรียนบัดนี้เรียนจบมาก็บ่มีเวียกเฮ็ดพี่น้องเห็นหลายคนแล้วเนาะที่ว่าจบมาแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็ไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องคือเก่าแล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าว่าอืมฮู้แนวนี้บ่เรียนดีกว่าหั้นนะมันมีแบบนี้ออกมาหลายคนก็รู้แล้วว่าเรียนมานั้นเป็นแบบใดเพิ่นก็เลยบ่นิยมเรียนกันตอนนี้เนาะบัดนี้เพิ่นเฉลี่ยออกมาปีนี้เนาะคนที่ว่าไปสมัครเรียนมัธยมหรือว่าไปสมัครเรียนอันมหาลัยนี่น้อยลงหลายหลายครึ่งกว่าครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่น
จุดหลักๆก็คือเงินนี่แหละเนาะ
นิยมไปไทยหลายคือแบบตอนน้องโตเกียวไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ
โดย
คนที่ว่าไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะส่ำน้องน้อยส่ำโตเกียวนี่พี่น้องที่ว่าไปเฮ็ดบัตรเตรียมไปทำงานอยู่ไทยเนาะอืม
แม่น ว่าพื้นเรื่องคำก็ขึ้นกายซาวล้านแล้วเด้อพี่น้องซาวล้านปลายหน่อยหนึ่ง
อันนั้นคือหนึ่งบาทราคาซาวล้าน
สองแสนบ่
ซาวล้านอัน
เท่าใด
สี่สิบพันนี่แหละพี่น้อง
แบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่แต่ละมื้อก็คือคนที่เพิ่นมีคำหลายเนาะคนรวยรวยหั้นนะเพิ่นก็สิได้กำไรหลายแล้วแต่ก่อนแต่ก่อนนั้นตอนที่คำบาทหนึ่งเจ็ดล้านเนาะคนลาวเพิ่นจะมักใส่คำแบบว่าประดับกายนะมาตอนนี้นะเพิ่นก็เอาไปขายไปขายแล้วก็เอามาซื้ออันนั้นอยู่แนวกินนี่แหละพี่น้องจนว่าเจ้าของร้านขายคำเพิ่นโพสต์ว่าจากร้านขายคำจะได้เป็นร้านซื้อคำแล้วเพิ่นว่า <laughs> คนไปขายหลายเฮากะบ่แม่นว่าบ่กุ้มใจพี่น้องก็กุ้มใจอยู่กลางคืนก็คิดเนาะคิดหลายเชื่อว่าคนลาวหลายๆคนก็คิดหลายเรื่องเรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละเรื่องปากท้องร้องทุกข์
อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดพี่น้องแบบว่าเห็นคนจ่อยๆผอมๆนี่บ่ต้องคิดอิหยังหลายบ่มีเงินซื้อกินพี่น้องเอ้ยแบบว่าอิหยังก็ประหยัดไปซะก่อนอะนะแบบพี่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิสบายเดะพี่น้องไปก็จักค่าต่อบัตรแรงงานเนาะแล้วก็ค่าอยู่ค่ากินเพิ่นค่าเช่าห้องแหน่เงินเก็บเล็กน้อยเนาะคนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็จั่งใดก็สู้ๆเนาะพี่น้อง คือหมู่น้องน้อยแหละเพิ่นมาเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่สบายเนาะบ่สบายเป็นไข้บ่เซาจักเทื่อเพิ่นก็ได้กลับมาบ้านมารักษาตัวเองพี่น้องเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาพอเซาแล้วเพิ่นก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอีก
แม่น ส่วนน้องแหละไปตามหลัง
แม่น
น้องก็สิไปคือกัน แต่ว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้เรียนนะพี่น้อง
บ่ได้เรียนเพิ่นแบบสมัยนี้นะมีแต่ว่าให้เรียนแบบอ่านออกเขียนได้ไล่เลขได้ก็ได้แหละพี่น้องพ่อแม่เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นอยากเว้าแนวนี้ได้เดี๋ยวนี้ค่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็สิตายแล้วลูกเอ้ยว่าซั้นคันเรียนไปนี่มันก็บ่มีจุดหมายหยังพ่อแม่ก็บ่มีเงินมีคำแบบพี่น้องเอ๋ยถ้าว่าไปแถวชนบทนอกๆแหน่จักหน่อยนี่แฮ่งน่าสงสารเดะคนที่ว่าเพิ่นแบบบ่ได้เรียนเลยก็มีหั้นนะคันแถวอั่นคือแถวบ้านน้องโตเกียวนี่เพิ่นก็เรียนพออ่านออกเขียนได้อืม
แม่น
แล้วก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนารับจ้างทั่วไป
คือชาวบ้านเราเนาะ ส่วนหลายก็สิมีอาชีพเฮ็ดนา แล้วก็บางครอบครัวเนาะ เพิ่นมีลูกสาว ลูกสาวเดียว แล้วก็เพิ่นก็สิได้ให้ลูกสาวเพิ่นน่ะแต่งงานเนาะ ที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนั่นแหละ เป็นหยังคือแต่งงานไวแท้เนาะ เพิ่นก็เอาผู้เอาเอาสามีแล้วก็มาช่วยกันเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินแหละพี่น้อง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนพี่น้องที่ว่าอยากได้แบบสามีไวจั่งซี้หั้นนะมันขึ้นอยู่กับคนเลยอันนี้เนาะคือเรานี่มันยังบ่ถึงเวลาแล้วก็ยังบ่ถึงโอกาสที่ว่าจะพร้อมสร้างครอบครัวคือเราน่ะยังบ่พร้อมพี่น้อง
โดย
เพราะว่าเราก็นี่แหละหาเงินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวพี่น้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะเลี้ยงครอบครัวแบบนี้ไปก่อนเราก็ยังแบบเอาตัวเองบ่กุ้มหั้นนะพี่น้องจักเวียกเรือนเวียกชานเนาะแบบนี้แบบคือตอนนี้ค่ะพี่น้องคนลาวเด้อมีสองทางให้เลือกในเศรษฐกิจแบบนี้หั้นนะก็คือหนึ่งเลยไปเฮ็ดเวียกอยู่สามเหลี่ยมทองคำที่ว่าเพิ่นจะให้เงินเดือนหลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นจะไล่ให้เป็นเงินหยวนเงินของจีนพี่น้องและก็ทางเลือกที่สองก็คือไปเฮ็ดพาสปอร์ตไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องจะมีสองทางให้เลือกประมาณนี้เลยเนาะเลือกเอาว่าสิไปทางใดกระแสที่ว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่อันสามเหลี่ยมก็แรงคือกันได้ที่ว่าเพิ่นอ่าเว้ามาหั้นนะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดแหละคนเราก็เลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเราก็เลือกทางย่างเองเนาะเพราะว่าหยังอย่าไปเว้าใส่ผู้นั้นผู้นี้พี่น้องว่าคือไปเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เพื่อเงินเนาะพี่น้องคุมื้อนี้นะแบบอันใดที่ว่าพอหาเงินได้ก็หาเฮ็ดอันใดได้ก็เฮ็ดหั้นนะ
โดย สามเหลี่ยม เพื่อปากท้องแล้วก็ครอบครัวที่ต้องดูแล
แม่นคือสมมุติเราอยู่ซื่อๆอยู่อยู่บ้านเรานี่พี่น้องมันก็ต้องใช้เงินเดะ
แม่นๆ
คือเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตซื้อซื้ออั่นข้าวเนาะบางเทื่อบ่กุ้มกินก็ได้ซื้อข้าว
ซื้อของกิน โดย
ซื้ออาหาร แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟพี่น้อง มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้าว่าเราสิมาอยู่เรือนซื่อๆบ่มีเงินดำเงินเดือนบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศหรือว่าบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนที่เพิ่นให้ค่าตอบแทนคอยเราแบบมาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเราหั้นนะ อืม มันก็ต้องคิดหลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
สิหยุดอยู่อั่นหกแสนหกพันหรือว่าสิขึ้นต่อไปอีกเราก็ยังเดาบ่ได้เลย
แต่ว่าเรตนอกนะเรตนอกที่เขาเจ้าไล่กันนะพี่น้อง ก็คือหกแสนสามพันหรือว่าหกแสนสามสิบก็มีแล้วตอนนี้ อันนี้เราไปแลกบ่อนที่เพิ่นแบบว่าถูกกฎหมายเนาะ เพิ่นก็คือให้ยังให้ต่ำอยู่ แต่ว่านอกไปอีกก็คือสูง สูงกว่านี้
โดย
ถึงว่าสูงเราก็บ่ได้ดีใจพี่น้อง เพราะว่าถึงสิแลกมาแบบเงินขึ้นสูง ของก็แพงขึ้นไปอีกหั้นนะ เราแลกได้หลายแต่เราก็จ่ายหลายออกคือกันหั้นนะ ประมาณนี้เนาะ คืออยู่ลาวตอนนี้นะบ่มีฮอดอันวัยรุ่นพี่น้อง มีแต่คนเฒ่ากับเด็กน้อย อยู่บ้านสมพัดบ้านที่น้องโตเกียวอยู่นี่แหละ เอาแบบเอาแบบใกล้ๆตัวเลยเนาะ พอแบบมีงานบุญงานหยังบ่ไปใส่บงใส่บาตรไปหั้นไปนี่แบบไปรวมตัวกันก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
โดนๆเพิ่นจะกลับมาเทื่อ คือน้องน้อยนี่ก็จบม สี่เนาะบ่สามารถไปเฮ็ดเวียกนั่นนี่ได้ก็คือคันสิตีความหมายก็เป็นคนที่บ่มีอนาคตพี่น้อง ประมาณนั้นแหละ
น้องโตเกียวจบมเจ็ดก็ยังบ่ได้ใบประกาศพี่น้องเอ้ย เบิดเงินเรียนตั้งหลายได้ น้องโตเกียวก็รู้สึกเสียใจอยู่พี่น้อง ถ้าว่าได้เฮ็ดสิได้ใบประกาศก็ต้องได้เสียเงินอีก น้องโตเกียวก็เลยคิดว่าโอ้สิยอมเสียเงินแล้วเอาใบประกาศมาบ่ใบประกาศมัธยมหั้นนะพี่น้อง จบมัธยมมเจ็ดเนาะ
มเจ็ด
ถ้าว่าอยู่ไทยก็ประมาณมหก เราก็ต้องได้เสียเงินอีกไปไปเฮ็ดใบประกาศ ถ้าว่าเฮ็ดมาแล้วเสียเงินมาแล้วบ่รู้ว่าจักสิได้ใช้หรือบ่หั้นนะ ก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดดีบ่หรือว่าบ่เฮ็ดพี่น้องต้องได้จ้างเพิ่นไปแล่นเอาใบประกาศมาให้อีกหั้นนะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย กลุ้มใจน้องโตเกียวยันเป็นอันนี้คือสาเหตุที่ว่ากินข้าวบ่แซ่บนะเครียด แล้วก็ไปเห็นคนที่เพิ่นลำบากกว่าเราหั้นนะ ก็รู้สึกสงสารเพิ่นอีตนเพิ่น
เห็นบ่มื้อเช้านี้แม่เฒ่าอั่นกายมานำทางนะพี่น้อง เพิ่นเอาไก่งวงสองโตใส่ล้อนะ มัดเรียบร้อยเอามาขายตลาด
อืม นั่นแหละ คุมื้อนี้ก็มีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้เฮ็ดนาส่ำนั้นแหละพี่น้องเลี้ยงปูเลี้ยงปลากินแบบ เพิ่นถามว่าคนลาวอยู่ได้ยังไง เด้อพี่น้องสิบอกว่าอยู่ได้จั่งใดก็คือหนึ่งเลยเน้นเฮ็ดกินเองบ่บ่ค่อยซื้อหั้นนะโดนโดนจั่งซื้อเทื่อหนึ่งก็คือเฮ็ดนาเนาะเฮ็ดนานี่กินเอง
อืม
แล้วก็ เลี้ยงปลาไว้กินเอง ไปใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดปลา ปลูกผักกินเอง แล้วก็บางคนเนาะคันมีลูกมีหลานก็ให้ลูกหลานไปไทยหั้นนะก็พอสิได้แบบส่งมาทางบ้านแหน่เล็กน้อยพอได้จ่ายแบบค่าน้ำค่าไฟแบบนี้
คันสิซื้อก็ซื้อแนวตัวที่เราผลิตเองบ่เป็นนั่นล่ะพี่น้อง ก็คือน้ำมัน
แม่น แม่นน้ำมันรถ น้ำมันรถแล้วก็แบบแป้งนัวมักเผ็ดไปซั้นแหละมักเผ็ดบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเพิ่นปลูกเองเนาะคันบ่ท่วงบ่ทันก็ต้องได้ซื้อคือเก่าก็ต้องแบบมีเงินไว้แห่ถุงแหน่หั้นนะอืมก็
ปิ้งไก่เซโน
ปิ้งไก่ก็แพงแพงก็มันก็แพงทุกอย่างหั้นแหละพี่น้อง อืมเพราะว่าไก่ก็บางเทื่อเพิ่นก็ต้องแบบต้นทุนมันก็สูงได๋รำเราก็ต้องซื้อรำข้าวปลายเกลือไก่เนาะข้าวก็แพง แพงพี่น้อง คืออั่นครอบครัวเราก็ยังได้ซื้อข้าวเพิ่มได้แต่ละปีนะข้าวบ่พอกิน ได้ซื้อข้าวเปลือกพี่น้องข้าวเปลือกซื้อในหมู่บ้านหั้นแหละเพราะว่าเราอยากซื้อข้าวเปลือกญ้อนว่าเราซื้อมาแล้วเรามีโรงสีน้อยเนาะเราไปสีข้าวแล้วก็ได้รำมาไว้เกลือไก่เกลือหมูเราหั้นนะประมาณนั้น แล้วมันก็มันก็เปลืองไฟอยู่เดะเพราะเราสีข้าวเองเนาะเราก็ได้จ่ายค่าไฟอีก
แต่ถ้าเอาไปสีทางโรงงานก็ได้จ่ายเงินให้เพิ่นอีกหั้นนะ
แม่นจ่ายเงินแถมแบบ
บ่ได้ห้ำ
บ่ได้รำอีกหั้นนะประมาณนั้นเราก็เลยแบบโอ้ซื้อข้าวเปลือกดีกว่าพี่น้อง
โดย
มาได้รำพร้อมเนาะ
สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ยขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เนาะ ถือว่าเป็นมรสุมลูกใหญ่เลยแหละ เข้ามาหาในชีวิตเรา
แม่น สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลก์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณและขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเชโน Family พี่น้อง
สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย